เอาเปิดขึ้นเบิ้ง
โอ้ย
เต็มเลยยายเกดเลย มึงแน่ มึงแน่พี่น้องมึงแน่ อุ้ยเป็นขาวๆเลยเบิ่งแน่
โอ้ ย คันเพิ่นว่าเป็นอีหยังไห้เนาะ
อืม
ถือว่าผ่านนะนี่
ถ้าเพิ่นบ่ฟอบ่หยังพี่น้องเอ้ย
อืม
กินบ่เบิดพุ่นล่ะนี่มึงแน่ตะกานี่เป็นขาวๆอยู่นี่ เริ่มจับเม็ด
นี่
เอาสวัสดียามเช้าๆครับ
สวัสดีค่ะ
พอกันแต่เด็กในเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันเสาร์วันที่สามเนาะ
แมนค่ะสามกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะ
กะตีห้าตีหกโมงเลยล่ะพี่น้องเหตุที่มาแต่เช้ามื้อนี้กะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งผลงานการทดลองไอ้เพาะเห็ดฟางในตะกร้าเนาะยายเกด
แมนจ้าครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกที่คนส่องป่ากับยายเกดทดลองเบิ่งพี่น้อง ที่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจหรือจังไดกะมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง หลังจากตัดใยไป สามสี่มื้อเนาะ
แมนจ้า
แม่นมื้อนี้มื้อที่สี่ ตอนทำขั้นตอนการทำนั่นคนส่องป่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องรับชมพี่น้องมาเบิ่งตอนเก็บ ถ้ามันได้ผลจังใดหรือว่าบ่ได้ผลจังใดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ในการเพาะล่ะพี่น้อง ก็สิเก็บ
เพื่อเป็น
เก็บเกี่ยวความรู้ในการเพาะครั้งนี้ไว้พี่น้อง
แม่
ถ้าชำนาญการจังไดก็คอยติดทำคลิปให้พี่น้องรับชมตอนขั้นตอนการเฮ็ดการมักการบ่มเชื้อการใส่เชื้อนี่ล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งผลงานพี่น้องไปเปิดเบิ่งยายเกด
ไปจ้า
เอามาเบิ่งผลงานการทดลองเพาะเห็ดในตะกร้ารอบแรกพี่น้อง รอบแรกก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่หลังจากตัดใยเรียบร้อย ตัดใยมาได้จักมื้อสามสี่มื้อนี่เนาะ
แมนจ้า
เบิ่งแน่พี่น้องได้ผลอยู่เด้อพี่น้องพุ่น พุ่นมีแต่ดอกกำลังงามๆเลยนะ
บ่มีเกิดแตะเฮ็ดเกิดหอดเขา
อืม แต่ที่เกิดแน่นอนก็คือเขาเนาะเกิดดีแห้ง
อะ แม่น เก็บเลยเนาะ
เก็บเลย เลือกเอาดอกพอดีนั่นล่ะ
จ้าจะค่อยไปตัดน้ำกลนเนาะ
อืม
เอา เห็ดครั้งแรกกะ
เนาะครั้งแรกอะเขาทาอยู่เนาะ
เขาทาอยู่จ้า
เขาทาอยู่พี่น้องเขาทาอยู่ พากันศึกษาเห็ดตอน ตอนเห็ดกับบริทายทำคลิปเด้อพี่น้อง
ฮะ
ศึกษาเบิ่งถ้าได้ฝนผลจังไดเดี๋ยวคนส่องป่าสิ เฮ็ดคลิปสอนให้พี่น้องรับชม
โอ้ยงามตัวละ
ตรงแน่ผล เนาะตอนเก็บกันยังเก็บไอ้เหมือนๆแน่พี่น้อง
จ้า
ตีห้าตีหกโมงแล้วล่ะเนาะ
จ้า
เอาขันหน่อยแห้งเอาอย่าท่านเก็บเด้อ
นี่อีกตัวนึง บ้านเก็บเนาะ
เมืองแน่พี่น้องเสือเพิ่นกำลัง ผุนจับเม็ดเต็มอยู่บนน้ำตะกา
หลายอยู่
อืม
ตัวนี้บ้านใหญ่หลายอยู่ตัวนี้
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งนี่
โอ้ย
กำลังเริ่มเดิน กำลังเริ่มจับเม็ดพี่น้อง
ออกเต็มเลย
แต่หลังจากเก็บนี่บ่ฮู้ว่ามันสิฟอหรือบ่เด้อพี่น้องเพราะว่า โอ้ทั้งพี่ก็กำลังไอ้เกตพี่
หลายกำลังยังว่าไข่เต็มอยู่
พี่เต็มอยู่พี่ คันเฮ็ดถือเพิ่นก็บ่ยากดอกพี่น้องเฮ็ดฟางพี่
ออกเต็มอยู่พุ่น
ในตะกร้านี่ก็เต็มอยู่นี่ คาดว่าอีกรอบหน้าละพี่น้องนี่เป็นการเก็บรอบแรกมึงแน่ยายเกตพุ่น
เต็มมันยังว่า
อืม พ่อเนาะทั้งนี้
อืมต้นนั้นพ่อเอาได้อยู่ได้น่ะ
ใช่ละ
นั่นนั่นนั่น
เอา เดี๋ยวเด้อ
เออ
มึงแน่พี่น้องถือว่าผ่านอยู่เด้อพี่น้องนี่
พัน
หลังตัดไอ้ตัดใหญ่ไปสามสี่เมื่อพี่น้องมึงแน่เต็มตะกร้าเลยพุ่น
เกิดเบิดถูกตะกาพี่ต้นนี้ยังลาย
อืม ตัวนี้แหละขากแห้ง
พุ่น
พุ่น
ตั้งเขาตั้ง
เออ เขานี่เป็นเรื่องปกติพี่น้องเพราะว่าเป็นเห็ดฟาง หมอมไอ้ถ้าเป็นกากมันสิบ่มีเขา
แมน
มึงแน่พี่น้องเต็มเลยพี่ เอาคือแห้งคือแห้งเขาท่ามึงกะตะกร้าบน
เขาตายอยู่ ตาบนกำลัง
ตะกร้าบนกำลังเริ่ม
กำลังเตะขึ้นเสือจ้ะ
อืม กำลังเริ่มจับเม็ด พี่
อืมเขาทาอยู่
เอาเบิ่งในตะกร้านี่เอาเลือกเอาดอกไงยะเก็ด
อุ้ย เดี๋ยวก็ดอกไงเนาะ
อืม
ก็เก็บจังใดก็เกิดมากก็ไม่เคยเก็บ
ตุปุอยู่
อุ้ยผลพี่น้อง
เอาครั้งแรกที่พ่อก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจอยู่เด้อพี่น้อง
พี่ เอาตะพี่ก่อน
การดูแลหยังกับบ่ท่านปันใดดอกเพอมันเป็นเทือแรก
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็เกิดเบิดทุกตะกา
เกิดเบิดอยู่
ตัวนั้นได้บ่ยะเกต
เอา นี่บ่
อืม
เอาเนาะ
เอาเลย
เอาเอฟซีท่านใดกะหูกะคอมเมนต์มาเด้อจ้ะว่าเฮ็ดจังได
อืม เอฟ ซี พี่น้องที่ชำนาญการเรื่องพ่อเฮ็ดฟางกะชี้แน่คนส่องป่าใดในเด้อพี่น้อง มึงแน่พี่ กำลังจับเม็ดเต็มอยู่
อุ้ยกำลังจับเม็ดตัวนี้ที่มันโผดเนาะ
อืม ตัวนี้ที่ขากแห้งนี่
อือจงไหวเนาะ
อืมจงไว้
พญายเหลี่ยม
เอ้ย
ไข่ ห่าน
เอาตัวนี้เพาะในอันกล่องโฟมเก่าเด้อพี่น้อง
ปา ด พี่น้อง
ปื้ยเบิ่งแน่ดอกนี่
โอ้มันมันบ่คือเฟื่องอันนั้นเนาะ
อืม
บ่หูว่าเก็บจังใดเด้อ
อุ้ยดอกนี่เบิ่งแน่
เป็นไงเป็นไง
เบิ่งแน่ดอกนี่
มันกำลังดุดขึ้นจ้ะอุ้ย
โอ้ อุ้ย
หายคนไข่ให้ละโงก
ว่ามันไข่เฮ็ดละโงกบ่โลดบัดนี้
พี่น้องมึงนี่จ้า
ปานไข่ห่าน นี่เป็นการเก็บรอบแรกพี่น้อง ก็รอลุ้นน้ำกันอีกเด้อพี่น้องรอบสองรอบสาม
รอบสองมีตะหลายเนาะ
อืมรอบสองนี่สิหลายถ้าเพิ่นบ่ฟอก่อน แต่ว่าสิจับเม็ดนี่เต็มอยู่นี่แมนเบิดเอาหลดพี่
เต็ม พุ่น
พี่
อู้ข่อยมักตะกานี่
ตะกานี่คักแฮงเนาะ
อืมตะกานี่ก็คือกัน
เอาปิด ปิดทางนี้ซะก่อนไปเปิดฟังนั่นบาน ต้องเปิดที่ละฟังปิดที่ละฟังพี่น้อง เพื่อ ควบคุมอุณหภูมิ ย่านเพิ่นฟอล่ะพี่น้อง
แม่นจ้ะ
พอกันแต่เช้าแน่พี่น้องมื้อนี้
บ่เคยเห็นจะเจอเกิดต้นนี้ก็ถือว่าดีเลยเด้
อืมเอาเปิดขึ้นเบิ่ง
โอ้ย
เต็มเลยยายเกดเลย มึงแน่ มึงแน่พี่น้องมึงแน่ อุ้ยเป็นขาวๆเลยเบิ่งแน่
โอ้ ย คันเพิ่นบ่เป็นอีหยังไห้เนาะ
อืม
ถือว่าผ่านนะนี่
ถ้าเพิ่นบ่ฟอบ่หยังนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
กินบ่เบิดพุ่นล่ะนี่มึงแน่ตะกานี่เป็นขาวๆอยู่นี่ เริ่มจับเม็ด
พี่ยังขากโอ้มีเบิดเลย
มีเบิดสุตะกา
อีกจักสามหมื่นเนาะ
อืม มือสองมือนี่ละ
อืม
ไงเร็วเด้ถ้าอุณหภูมิใด
ให้เร็วบ่ มันมันกำลังหอนเนาะ
อืม
อุ้ยขอทาอยู่
พี่พี่น้อง
ข้างแรก
แต่ว่าเพิ่นเป็นขนๆเนี่ยบ่แม่นเพิ่นสิขึ้นบ่แม่นเพิ่นสิฟอบ่ยายเก๋
จากแล้วคอมเมนต์มาในเด้อจ้า
มึงแน่
เพราะว่าก็บ่หูคือกันเนาะ
มันเป็นการเพาะครั้งแรกนำพี่น้องนี่นี่
อืมมันมัน
เอฟ ซี พี่น้องซอยคอมเมนต์เนี่ย
มันเป็นจังสีเนาะ
อืมมันเป็นล่าเป็นอะไรนี่ อุ้ยถ้าบ่ผิดพลาดนี่ขนาดได้นี่
เนาะ บ่ผิดพลาดคากิลี เอาปิด
เอาเก็บบ่ได้เนาะฟังนี่
ปิดบ่บ่เก็บบ่ได้เก็บมาซะ
ยังยังเป็นเม็ดยังเป็นดอกหน่อยอยู่
อีกสามหมู่มาเบิ่งสองสามหมู่
อืม เอาปิดลงเปิดทั้งนั้นเบิ่งบาดนี่ เพาะทั้งเบิดสิบแปดตะกร้าพี่น้อง
โอ้คันมันใหญ่เบิดนี่เนาะ
อืมถ้าเพิ่นใหญ่เบิดถ้าเพิ่นบ่ฟอ ถ้าเกิดการผิดพลาดฟอเนี่ยโอ้เป็นตาสิได้เด่น ก็ศึกษามา แน่อยู่พี่น้องมึงแน่
โอ้ทางเทิงคักแห้ง
เฮ้ย มันคือเกิดคักแต่
โอ้
เออทั้งเทิง ตะกาบน ตะกานี่บ่ปันใดเนาะกำลังเริ่มเห็นเออออกข้างตัวนี้
แต่การนี้บ่ทันเห็น แต่ว่าออกขาง ออกขางหลาย
พี่ นี่ เอาแยกเกียรตินี่ดอกบ่ได้เนาะ
บ่ได้มันเป็นก้อนอยู่อีกสองหน่วยจะค่อย แต่มันมันก็เป็นตาใหญ่อยู่เด้ล่ะเนาะ
เนาะย่านตั้งแต่เพิ่นนี่ที่เป็นขนๆนี่ นี่นี่
มันสภาพอันเฮ็ดเฟืองมันเป็นจังซี่บ่ผมบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
คือสิเดินใหญ่ใหม่นี่คือสิ
อืม
ฟองเฮาจังใดพี่น้องก็ซอยคอมเมนต์มาในเด้อเบิ่งแหน่ในในกองโฟมนี่คักแฮงพี่น้องนี่
อืม พอเอาแบบนี้มาเฮ็ดเนาะ
อืม กองโฟมนี่เขาทาเด้อพี่น้องกองโฟมเก่ากองโฟมห่างนี่
บ่ต้องถิ่มรีไซเคิลไหมเอามาเฮ็ด
เดี๋ยว อืม มึงแน่พี่ เกิดดีแง่ง เหตุที่กองโฟมเกิดดีก็คือผลเก็บความชื้นได้ดี
แม่น กับเฟื่องมันมันบ่เป็นเฟื่องละเอียดเนาะ
อืม เอาพี่น้องสำหรับ <coughs> เก็บเห็ดรอบแรกมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้อง เดินทางเข้าป่าต่อบ่ยายเกตบาดนี้
เขาป่าต่อไปหาเบิ่งเห็ดอยู่ป่าล่ะกะเก็บผักคอนแคนน้ำจ้า
รอลุ้นน้ำกันอีกสองสามมื้อข้างหน้าพุ่นละพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ฟอนี่คือว่าสิคักอยู่
ผักอยู่ ผักเติบเนาะ
อืมเกิด
สามมือสองมือเนาะ
เกิดคักอยู่พี่น้องเกิดคักอยู่ เบิดถูกตะกาเลยพูน พูน
ขาวๆเลย
เป็นขาวๆอยู่
ปิดเด้อ
เอาปิดบาดนี่เปิดโดนบ่ได้ ไปรอลุ้นน้ำกันอยู่ป่าต่อพี่น้อง เอาเขาหอดป่าแล้วเด้อพี่น้องมานี่ เขามาก็มาเจอรถน้อยเจเกต
เจอแล้วจ้าดอกหนึ่ง
<laughs> เก็บทั้งเห็ดธรรมชาติทั้งเห็ดปลูกเด้อพี่น้องมานี่เบิ่งแน่ นะ
เขาทาอยู่เนาะ
เป็นเห็ดกอ
อุ้ยมันเตะ
อยากเกิดคักเนาะ
แม่นจ้า
บ่แม่นยามก็เกิด เอาดอกแรกพี่น้อง เบิ่งลักษณะคือมีคนมาเก็บประจำเนาะ มีร่องรอยการเคลียร์ ยายเกดมาพี่ เจอแล้วเจอแล้ว มึงเนี่ยเป็นตั้งเงินแท่งเด้อพี่น้องวันที่สามกุมภา ฝนก็บ่ได้ตกดอกพี่น้องแต่ว่าอุณหภูมิเพิ่นใดนั่นเพิ่นเกิดตามหม่องซุ่มๆเบิ่งแหน่ยายเกด
เอา เกิดไหมโอ้ยสอง
อุ้ยสองบ่เป็นสามบ่โอ้สอง
สองจ้า
สองดอกพี่น้องเบิ่งแหน่
อุ้ย
สองดอกงามเบิ่งแหน่พี่น้อง
เขาทาเนาะ เขาทาอยู่เนาะ ปื้ย
เห็ดก็เกิดนาแล้ง ฝนก็บ่ได้ตกดอกพี่น้องแต่อุณหภูมิเพิ่น
เพิ่นได้
เออเอาคือฝนสิตกนี่ ดินกระซุ่มนี่แหละก็สิเกิดเนาะ
ซุ่มดีเด้อนั่น
อืม พ่ออีกไว้จะเกต
พ่ออีขาดอกอุ้ย
อุ้ย เอามันเป็นตะเงิดแท้พี่น้องบานี่
มองแม่จัง อุ้ย
อุ้ยดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่เพราะเขาบ่เห็นน้องหันเนาะเฮ้ยเป็นตะเงิดแห่งพี่น้องเบิ่งแน่
แม่น อุ้ย
เห็ดก่อเกิดวันที่สามกุมภา
ปวดเนาะ อย่าเล่น นี่จ้า
เมื่อสิมานเห็ดมานทั้งเห็ดปลูกมานทั้งเห็ดธรรมศาสตร์บาดนี้
นี่ตัวนี้ โอเคลียร์ขึ้นไว้ <laughs> พี่เห็นบ่
เบิ่งแน่
โอ้ย
เกิดใหม่
พี่อีกจ้าสองดอก
เอาพุ่นดอกหนึ่งบ่สองบ่อยู่ทางนั้นอุ้ย
สอง เออ โอ้ยขาหลุด
ขาหลุด
แสบเด้อ
แกงใส่กันกับเห็ดเฟืองเขาท่าบ่
<laughs> เฮ็ด เขาท้า
ป่นเนาะ
เออ
แต่บ่หลายก็สิป่นละพี่น้อง เห็ดขาวดินก็มีมานี่
เห็ดขาวดินก็เกิดเห็ดนางง้อก็เห็นดอกนั่น
อืม เอาเดินทางยาวไกลในเด้อพี่น้องมื้อนี้ พากัน หาเก็บผักต่อพี่น้องมานี่เป็นผักไอ้ดอกคอนแคนนี่ล่ะพี่น้อง
คอนแค้นจ้า
ส่วนเห็ดกอก็ได้ปนเนาะ
ในปนอยู่จ้า
มันเป็นเห็ดเกิดบ่แม่นฤดูกาลพี่น้องนั่นจะเกศช่อหนึ่ง
เอ๊
นั่นเด้ นี่
นี่บ่
เออ
โอ้ข่อยคือบ่เห็นหง <laughs>
เป็นผักคอนแคนผักป่าผักป่าธรรมชาติ
เอา นี่นะที่เก็บไปแกงใส่เห็ด
อืม พอดีแกงใส่เห็ดเฟืองเนาะเห็ดเฟืองเห็ดกอที่ใดบ่หลายล่ะพี่น้อง
จ้า
ฮะเดินทางนำกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้นนี้บ่ทันดอกเนาะ
นี่คือมันมีอยู่สี่ดอกยอดหนึ่ง
เทิงพุ่นบ่
แม่น โอ้
โอ้ยขึ้นไปสูงๆพุ่นบ่
แม่น <laughs> ยอดเดียว ของแสบของแสบต้องปีนเดา
นะเป็นผักป่าผักคอนแคนผักป่าธรรมชาติ ตอนนี้มีชื่อเสียงเด้อพี่น้อง คนเป็นผักที่คนนิยมกิน หนึ่งปีมีครั้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ในตลาดบุญทลิกตลาดน่าจะรวยว่างเต็มอยู่เลย
แม่นอยู่
แต่ว่าราคาพี่น้องเอ้ย
<laughs> สูงแห้ง
อืมราคาสูงแฮงมันเป็นผักที่หายากนำดิ
พี่ไก่ออกหลายได้ปีนี้คือออกบ่หลายเนาะมียอดเดียว
อืม ยอดเดียวเนาะว่าท่านใหญ่ปานใด
แม่นบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ
นะ
ปกติหลายเด้อ
อ๋อช่อหนึ่งเนาะ
ต่อหนึ่งจ้ะ หลายงาอยู่ของมีดอกเดียว
นั่นเด้ดอกหนึ่งนะ
ต่อ เอา <laughs> โอ
นั่นเบิ่งบ่ดีบ่เห็นเด้เพิ่นกำลังแทง้ช่อ
นอ นี่จ้าสวยๆเลยจ้ะมีอีกบ่ โอ้พี่เดชพี่เลี่ยม
นั่น
เอามันออกจังสี่เนาะ
อืม
คอยกันสิว่ามันสิสี่ก็ได้ก็ได้อยู่ มันบ่แม่น
มันบ่ทันยาว ต้องเบิ่งดีๆ ฮะพออีกเนาะ
พออีกจ้ะ
นี่พี่น้อง
มันของบ่เป็นปลาเนาะ
อืม
อ่ะ
มันต้องขึ้นบนเขา
คุณอีก
ลักษณะการหากะหาตามลำหองลำห้วยบนเขาเด้อพี่น้อง พูดเอากองลงมา บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มคือฝนสิมาแห้ง
แม่นจ้ะ
ถ้ามานักเฮ็ดฟางเฮาพอฟอบดแล้วเนาะ
พอเขาก็สิเก็บเห็ดธรรมศาสตร์แล้ว
<laughs> เฮ็ดบดแล้วสิเกิดก่อนถ้าฝนมา
แม่น
อากาศไปตับฝนมาอีหลีพี่น้องมื้อนี้ นั่นยายเกด
ใส่
นี่นี่นี่ นี่กองดึงลง บ่เออกองตัวนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
พี่บ่
นั่นล่ะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องไอ้หาน้ำเพิ่นอัน อันนี้ก็บ่ใครเห็นหอดหยอดพี่เด้หยอดหนึงไปเยี่ยมนี่
นี่ยอดหนึง
อืม ตัวไปพอปลา
ผักป่าธรรมชาติหากินยากเด้อพี่น้อง
ตัวไปพอปลาใหญ่ๆคือเพิ่นสิแนมหาเห็นบ่บุญเนาะ
ตัวนี้กำลังเป็นช่อน้อยๆนั่น
ใส่
นั่นนั่นเห็นบ่ นั่นละแค่แดดอยู่นะ
โอ้ยบ่เอาเพิ่นดอก
บ่เอาเนาะ นี่ล่ะพี่น้องลักษณะลำต้นเพิ่นก็ได้นี่ช่อหนึ่ง
ใส่
หักช่อบ่ใหญ่นี่
เอา
กำลังแตก
เออเอาอยู่ตัวนี้กินได้อยู่ หมาเป็นยาวๆในนอกเพราะในแนมเห็นง่ายๆบ่อวบมันมันหกบ่ข่อยวะ
อืม คือบ่อวบเนาะ
เนาะมันคือมันคุ้มเนาะ
อืมมันคุ้ม เอาได้บ่หลายพอได้ลวกก็เอาพี่น้องเอานี่ช่อหนึ่งพี่น้อง ให้ยายเกดเลาะอยู่ฟังหวย แต่เป็นช่อว่าท่านยาวปานใด เอาพออีกบ่
โอ้ยยอด <laughs> ยางยางจนเมื่อย
หายากอีหลีเด้อพี่น้องสมกับราคาเพิ่นแพงนั่นล่ะ
โอ้ ไปขึ้นเขาคือเพิ่นก็ไปบ่รอดดอก
อืม เอาช่อหนึ่งบ่
ท้องช่ออยู่ทางพี่
สองบ่เอาพี่น้องนะ ใส่ละ
นี่เด้แนมเห็นอยู่งานนี่ละ
โอ้นี่ นี่
เออ โอ้
ตัวนี้งามน้อยยายเกด
งามเนี่ย
โอ้
ไปละมือข่อยโอ้บัง ผมกับของราคาแพง
อืม
พี่อีก อวบเด่น
ใส่
นี่
โอ้พี่ สีเพิ่นเขียวคือกันพี่น้อง
แมน
ต้องแนมดีๆ เนี่ยลองขึ้นห้องฟังนี่ ใส่
พี่ต้นมัน บ่แพงหรอกว่างนะบ่เป็นตะเอากระยาว
โอ้นี่บ่ มันดอกว่าท่านเต็มทีแถวนี่
อืม
อืมเป็นช่อบ่ใหญ่ปานใด
เออ
นี่พี่น้อง
โอ้ยไปหามือเดียวนี่เด้อ
อืม มันแสบก็จริงแต่มันหายาก
หาอย่าง
มันตกปีนไปตามที่ลาดเอียง อืม ผุ่นดอกหนึ่งยายเกด
ไหน
ผุ่นเด้
<laughs> โอ้ย
หายากยากพี่น้อง
<laughs> เธอเดียวนี่ละพามา บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย
มันสิเกิดหลายอยู่มองมองป่าเพิ่นมันสิอยู่ทั้งเขาสูง
แมน สูงอีหลี
มันก็ไปยาก ฮะกะมันพอได้ลวกอยู่ดอกพี่น้องพอได้แกงใส่เห็ดเฟือง อ่าพี่น้องสำหรับคลิปเสาร์วันที่สามกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดพี่น้องช่วงเสาร์กับพากัน ไปอัปเดต
เก็บเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองเป็นเห็ดเฟืองกำลังทดลองเพาะละพี่น้องเห็ดเฟืองในตะกร้าเนาะ
แมนจ้า
ก็ถือว่าเป็น ที่น่าพอใจอยู่พี่น้อง เพราะว่าเห็ดแตกแซวอยู่
แม่นจ้ะคันเพิ่นบ่
คันบ่ฟอ
มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ
เออถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงถ้าบ่มีหยังผิดพลาดขาดว่าสิเต็มตะกร้าอยู่ดอกพี่น้องถ้าเพิ่นฟอ
อีกสามมื้อ
ถ้าเพิ่นฟอถิ่มก็ว่าบ่เป็นพี่น้องเพราะว่าเป็นการทดลองครั้งแรก หลังจากนั้นก็พากันเดินทางเข้าป่าพี่น้องมาเก็บเห็ด
เฮ็ดกอจ้ะ
มาฝึกมานเห็ดกอก็มาได้ไอ้ ผักคอนแค้นเนาะ
จ้าพอดีแกงร่วมกันจ้ะ
เออพอได้แกงใส่ไอ้เห็ดฟาง อ่าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่ละพี่น้องก็คอยรอลุ้นน้ำกันคลิปใหม่มือใหม่อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวปานใดพี่น้องมื้อนี้ ก็ลุ้นน้ำกันมื้ออื่นละพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใดสำหรับคลิปนี้พ่อกลับบ้านเนาะเฮาเนาะ
กลับบ้านนู้นจ้า
ลุ้นน้ำกันมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งพอกันใหม่ อ่ะกลับบ้านก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ